จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีขวานเป็นของตัวเองแล้วต้องไปขุดเหมือง เอาละครับท่านผู้ชมแหมวันนี้นะฮะก็เปลี่ยนแนวกันหน่อยเดี๋ยวเราลองโยกมา Roblox กันดูดีกว่า บอกเลยว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเล่นเกม Roblox หลายเกมเลยนะครับแล้วเกมเนี่ยอย่างมันเลยครับผมโดยเกมนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมใหม่กันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสเกมนี้กำลังมาแรงเลยด้วยเรียกได้ว่าคนเล่นสดกันเนี่ยหลักหมื่นบวกกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยมีขวานเป็นของตัวเองอยู่1อันเสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือการต้องเอาขวานเนี่ยแหละไปขุดเหมืองนะครับซึ่งแน่นอนว่าขวานของเราเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยโน่นเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังโอ้โหอย่างเฟี้ยวขวานมึงเสียตังค์เหรอวะขวานฟรีอยู่ไหนขอดูหน่อยสิ และนอกจากขวานเสียตังค์ที่เราซื้อได้จากด้านบนนะครับหรือว่ามันก็คืออันเดียวกับที่อยู่ในแมปเมื่อกี้นี่แหละเรายังสามารถที่จะเอาเงินในเกมเนี่ยมาอัปเกรดซื้อขวานใหม่ๆได้นี่โอ้โหเดี๋ยวนะมันมีบวกพลังด้วยว่ะเพิ่มเหรียญ 10% บวกโชคบวกความเร็วในการขุดหรือว่าจะเป็นอันที่สูงขึ้นหน่อยแต่ว่ายังกดดูไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ปลดล็อกนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะและนอกจากการซื้อขวานใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเราสามารถอัปเกรดขวานของเราได้ด้วยนี่โอ้โห รวมไปถึงนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเหมือนกับว่าเราสามารถซื้อ skin ได้ด้วยนะครับเป็น booster แบบถาวรเลยนะนี่ชุดอย่างเท่เลยว่ะมีสองแบบนะครับและเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีโอ้โหมี option ในเมืองเยอะมากอันนี้คือน่าจะเป็นโลกหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนโลกไปอีกนะครับขอดูหน่อยซินั่นไงจริงด้วยมีระบบเกิดใหม่นะครับแล้วก็ จะมีอันนี้เป็นระบบความสำเร็จนะครับรวมไปถึงนะฮะยังมีโลกอย่างที่บอกนะครับว่าเมืองที่เราเห็นกว้างๆเนี่ยคือโลกที่1นะครับแต่มันยังมีโลก2โลก3โลก4โอ้โหอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆบอกเลยท่านผู้ชมและนอกจากนี้นะครับเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยก็ยังมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็มีระบบซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับเอาง่ายๆก็คือเราสามารถเทรดของที่เราได้มาเนี่ยให้กับผู้เล่นคนอื่นได้นั่นเองส่วนเจ้าระบบสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะต้องมาฟักไข่นะตรงนี้นะครับมีไข่หลายเกรดหลายระดับหลายราคาเหลือเกินและเมื่อเราเข้ามาใกล้เนี่ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับว่าไข่อันไหนมีโอกาสออกตัวระดับไหนกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่ามันก็ต้องใช้เงินในเกมนี่แหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันหน่อยดีกว่าโดยเริ่มต้นการลุยนะครับก็ให้เราวิ่งมาตามลูกศรเลยเนี่ยมาเล่นใหม่เขาจะมีบอกนะเรียกได้ว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็จัดไปเขาบอกว่าอะไรวะเนี่ยกดปึ้งเอ้าอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้โอ้โหเดี๋ยวนะพอพื้นเริ่มลึกมันเริ่มขุดยากมันเริ่มขุดยากขึ้นทุกทีโอ้โหท่านผู้ชมแต่ว่าอุ๊ยเหมือนจะมีพวกแร่แปลกๆหินแปลกๆมาด้วยเดี๋ยวเราลองขุดไปก่อนมี auto ไหมวะเนี่ยโอ้โหกดอย่างนี้เมื่อยมือเลยนะขอเช็คหน่อยนะฮะเหมืองอัตโนมัติเอ้าเกมมี auto ท่านผู้ชมนี่จิ้มที่ด้านขวามือนะครับมีขุดเหมืองอัตโนมัติก็คือตัวนี้นี่แหละแล้วก็จะมีรถไฟอัตโนมัติอันนี้ไม่รู้คืออะไรกดมันเลยนี่ รถไฟนี่คืออะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นซ้อมนะครับ เหมือนกับว่าเป็นการ training เพื่อเพิ่มพลังในการขุดนั่นเอง เห็นไหมพอเรากดเนี่ยขุดเหมือนขุดที่หิน training มันอะไอตัวพลังการระเบิดเนี่ยครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ทีนี้เนี่ยผมว่านะครับเรามาดูไอ้ที่เราขุดมาได้เมื่อกี้ดีกว่า <laughs> ว่ามันขายได้เท่าไหร่บ้างนี่มันจะมี NPC ขายแร่อยู่นะ วิ่งเข้ามานะครับเราก็ดูได้เหล็กมา2ถ่านหิน1นะครับได้หินธรรมดามา 6 ได้ดินมา 1 ซึ่งแต่ละอันก็จะมีราคาบอกนะครับนี่อย่างเหล็ก 2 อันอันละ10 ก็จะได้ 20 บาทนั่นเองเราก็กดขายทั้งหมดไปเลย เรียบร้อยครับผมโอ้ยได้มา 40 บาท กูละอนาถตัวเองแท้ ขอดูหน่อยซิสุ่มไข่ธรรมดา 10 บาทนะครับ แบบดีขึ้นมาหน่อย 100 บาท เอาเป็น 10 บาทนี่แหละ จัดไป 1 ฟอง สวยๆครับผม ก็มาดีกับลูกพ่อโอ้ยอันนี้เนี่ยเป็นผมได้ตัวระดับ10%ถือว่าดีนะ โอกาสน้อยสุดในไข่ฟองนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปใส่สัตว์เลี้ยงกันดูเนี่ยเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าพลังในการขุดเนี่ยครับไอ้ที่เป็นรูประเบิดเนี่ยคือพลังการขุดนะ มันคูณ 4 เท่าเลยนั่นเองนะครับแล้วยิ่งเรามีไอ้เจ้าด้านขวามือนะครับที่เราไป training มาแล้วตัวเลขเห็นไหม27เนี่ยเวลามันมีเยอะๆมันก็จะเอามาคูณ 4 คูณ 8 คูณ 10 อะไรตรงนี้เนี่ยแหละ ทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับที่เกือบลืมไปเลยเจ้ารางวัลนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือเหมือนกันเนี่ยเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อเราออนไลน์นะครับแค่เปิดจอออนไลน์ในเกมครบตามเวลากำหนดเนี่ยน่าจะประมาณ 15 นาทีเขาเขียนบอกไว้เนาะเราก็จะสามารถได้รับสิทธิ์ในการสุ่มไข่นะครับ ซึ่งเจ้าไข่ตัวนี้เนี่ยปกติเราต้องเติมเงินนะ เพื่อสุ่มมันนะครับ แต่ว่าเจ้า map นี้เนี่ยแค่เราออนไลน์ครบ 15 นาที เราก็สุ่มฟรีได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เรียกได้ว่า on ทั้งวันก็สุ่มมันทั้งวันเนี่ยแหละไม่ต้องเติมเงินกันเลย แล้วไข่ที่ว่าเนี่ย monster นะครับที่มีโอกาสได้อยู่ในไข่ก็คือเจ้าพวกนี้เลย โอกาสสูงสุดนะครับ 39.99 เนี่ยคูณ 50 ส่วนนี้มีโอกาสได้ 30% นะครับคูณ 100 แล้วก็คูณ 200 คูณ 500 คูณ 1 เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คูณ 5,000 แล้วก็จะมีคูณ 1M โอ้ my god แต่คูณ 1M เนี่ยเขาบอกว่าโอกาสได้แม่ง 0.01 โอ้โหกูจะได้ไหมนี่ และนอกจากนี้นะครับเขายังมีบวกอะไรวะเนี่ยเป็นรูปมงกุฎนะครับบวก 50% ด้วยของสัตว์เลี้ยงนะครับเอาเป็นว่าเราไปลุยกันต่อดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวนะมันมีอันนึง อันนี้เป็น skin นะครับ skin ก็คือเราสามารถซื้อตัวจอบได้ใช่ไหม และเราก็สามารถอัปเกรดซื้อ skin ของเราได้นะครับ ซึ่ง skin เสียตังค์ที่พาไปดูเมื่อกี้นะครับนี่700 กว่า Robux เลย ถูกสุด 70 Robux ขอดูหน่อยซิอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า เพิ่มนะครับเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับแร่ที่ขุดเนี่ย 15% ส่วนอันนี้เนี่ย 35% อันนี้ 75% นะครับก็คือเวลาเราลงไปขุดแร่เนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ของดีมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าของฟรีเน่โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนะของฟรีบวกอะไรวะของฟรีมันบวกเหรียญนะครับบวกแร่แล้วก็บวกความแรงในการขุดด้วยเฮ้ยของฟรีทำไมเหมือนบวกเยอะกว่าแต่ว่าอันหลังๆโอ้โห เดี๋ยวนะค่าเงินมึงเยอะเหลือเกิน และยังไม่รู้ด้วยนะครับ กดดูไม่ได้ไม่รู้มันเพิ่มอะไรเท่าไหร่บ้าง แต่คิดว่าเจ๋งแน่นอน เอาเป็นว่าลุยกันต่อดีกว่านี่ขุดอัตโนมัติก็เดินไปดีครับ ระบบ auto มาแล้วครับผม นี่โอ้โหเดี๋ยวนะมึงขุดเร็วจัดมึงขุดเร็วจัดตั้งแต่ได้เอ้ยมีกล่องสมบัติโอ้ my god ได้ของแร่ว่ะได้แร่พิเศษครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองปล่อยมันขุดไปอย่างนี้สักเท่าไหร่ดีวะมันเต็มกระเป๋ามันมีกระเป๋าเนาะอย่าเอาให้เต็มกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะขายได้รอบละเท่าไหร่นะครับ โอเคท่านผู้ชมรู้สึกว่าอีเจ้า map นี้เนี่ยจะไม่มีกระเป๋าเต็มนะเรียกได้ว่าเรายัดกันได้แบบบอทกันยาวๆเลยนะครับแต่ท่านผู้ชมสังเกตที่ด้านล่างนะครับมันจะมีหลอดอยู่ด้านล่างแล้วมีรูปตัวละครผมอยู่เห็นไหมเป็นกลมๆนะครับวิ่งอยู่ในหลอดยาวๆเนี่ยสูงสุดของหลอดอันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,000M นะครับก็น่าจะ 1,000 เมตรนั่นแหละความลึกของเจ้าเหมืองตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งยิ่งเราขุดลงไปลึกเนี่ยไอ้เจ้ารูปตัวละครเราก็จะลงไปด้วยและถ้ามีคนอื่นมาขุดแข่งกับเราใน map เนี่ยมันก็จะเป็นรูปนะครับทุกคนเลยที่กำลังขุดอยู่ดูว่าใครไปได้ไกลกว่ากันแล้วก็เร็วกว่ากันนั่นเองนะครับซึ่งยิ่งระยะทางลึกลงไปเท่าไหร่เนี่ยแร่ที่เจอก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าหลังจากเราไปถึงเส้นชัยเนี่ยมันจะมีของรางวัล limited ให้เราด้วยโดยของรางวัล limited ที่ว่าเนี่ยก็คือถ้วยรางวัลนั่นเองนะครับสังเกตที่ด้านข้างจอนะครับฝั่งขวามือเห็นไหมจะมีถ้วยรางวัลแล้วผมจะขึ้นเลข0อยู่ด้านบนเห็นไหมตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแต้มที่เอาไว้ทำอะไรที่มันพิเศษมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่การที่เราจะได้มาเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องเคลียร์เจ้าหลอด 1,000 เมตรเนี่ย1รอบได้1อันนะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับหรือถ้า map สูงๆเนี่ยอาจจะได้รอบละหลายถ้วยเลยอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงและการที่เราจะขุดไปได้ลึกขนาดนั้นนะครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องฟาร์มหาเงินไปขายแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดขวานของเรานะครับซื้อขวานใหม่ซื้อ skin ตัวละครใหม่อัปเกรดสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงนะครับหรือถ้าใครมีเพื่อนเนี่ยให้เพื่อน trade ของมาให้พวกสัตว์เลี้ยงแจ่มๆเลยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคูณกระจายครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยขุดมาได้สักพักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งนะน่าจะไม่ถึง5นาทีนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับสู่ด้านบนเนี่ยมาดูหน่อยซิขายได้เท่าไหร่โดยขายได้นะครับทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะมันไม่มีรวมราคาว่ะแต่ว่าได้แร่ระดับแปลกมานะครับนี่ตามชื่อที่มันแปลภาษาไทยนะเจ้าเกมนี้เวลาแปลไทยมันจะงงๆหน่อยโดยเจ้าแร่ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่อันละ50นะครับได้มา2อันเอาเป็นว่าขายหมดเลยก็แล้วกันโอ้โหได้มา400กว่าบาทอาจจะเป็นเพราะว่าพอเริ่มลงไปลึกมากเนี่ยเราขุดไม่ไหวนะครับพอขุดไม่เข้าเนี่ยมันก็จะเด้งตัวเรากลับขึ้นมาที่ชั้น1ใหม่เลยนั่นเองทีนี้เนี่ยเรามาซื้อขวานกันหน่อยดีกว่านี่อันละ50ซื้อได้แล้วนะครับแล้วก็เอ๊ะหรือว่าจะเอาอันละ500ดีซื้อไม่ได้นะครับ500เราต้องไล่ซื้อไปแบบนี้นะทีละอันนะครับมันถึงจะปลดล็อกไปให้เรื่อยๆก็จัดไปดีครับบวกเหรียญ10นะครับโชคแรกก็คือโอกาสที่เราจะขุดลงไปแล้วเจอแร่หายากเนี่ยเพิ่มอีก 1% แล้วก็ความเร็วในการขุดเนี่ยบวก5แต้มเลยนะครับทีนี้อันละ 500นี่โอ้โหเดี๋ยวนะโชค 1% เท่าเดิมแต่เหรียญเนี่ยจาก10เป็น20เลยนะแล้วก็ความเร็วเป็น8เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะว่าผมเนี่ยก็ซื้อได้หรือเปล่าไม่ได้ขาดตังค์นิดหน่อยว่ะไปดูของรางวัลกันดีกว่านี่พร้อมแล้วครับผมก็รับสิทธิ์ไปเลยดีครับเอาเดี๋ยวนะ มึงสุ่มไปยังขอดูสัตว์เลี้ยงนะอ๋อมาแล้วท่านผู้ชมเจ้าตัวนี้นะครับไข่เราสะสมไว้ได้ด้วยนะแล้วเราสามารถเอามาเปิดลุ้นทีเดียวได้เลยเป็น10 20ฟองก็จัดไปก่อน1ฟองครับผมแล้วก็ยังไงยังไงอีไข่ตัวนี้มึงยังไงต้องวิ่งชนหรือว่าต้องยังไงเดี๋ยวนะอ๋อมาแล้วท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้โดยสัตว์เลี้ยงที่เราได้นะครับก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะอันนี้เนี่ยคูณ200เลยนะครับก็จัดการใส่มันซะแล้วก็สัตว์เลี้ยงรู้สึกจะอัปเกรดได้นี่ประดิษฐ์ขนาดใหญ่นะครับก็คือเอาตัวซ้ำ3ตัวนั่นแหละมารวมกันเนาะโดยเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวผมแยกเป็นคลิปใหม่ให้ดีกว่าเพราะว่ามันมีตู้ผสมด้วยนะครับมีการผลิตตัวใหญ่ด้วยแล้วก็จะมีเรื่องการสุ่มไข่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวแยกเป็นคลิปสั้นๆให้จะได้ไม่งงกันด้วยทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าว่าผมสามารถอัปเกรดอะไรได้อีกหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยผมเหลือเงินอยู่392 บาทเราสามารถซื้อเจ้าตัวนี้ได้อีก1ตัวอันนี้บวกเยอะอยู่นะก็จัดไปดีครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแพงราคาอย่างตึงแต่ skin ก็น่าจะสวยจัดด้วยโอ้โหมีปีกก็มีนะครับตัวหลังๆเอาเป็นว่าเราไปลองขุดกันหน่อยดีกว่าดูซิว่าความลึกของมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับขุดเหมือนอัตโนมัติก็มาดีครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหเดี๋ยวนะมึงพุ่งทะยานเลยขนาดนั้น เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเราเจอกันแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแอบเล่นแล้วเวลาเจอทริคอะไรใหม่ๆเด็ดๆเนี่ยรับรองว่าเอามาแชร์ในช่องแน่นอนรวมไปถึงนะครับเจ้า map ตัวนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ map เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆที่ดูเนี่ยก็สามารถกดตามเข้ามาเล่นได้เลยนะโดยใครที่ยังไม่เคยเล่น Roblox เนี่ยบอกไว้เลยว่าเล่นในคอมก็ได้เล่นในมือถือใน iPad ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเล่นในคอมเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปเล่นผ่านพวกโปรแกรม Emulator นะให้เราเนี่ยโหลดตัวเกม Roblox โดยตรงมาเล่นได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่เป็นสมาชิกในช่องอยู่แล้วเนี่ยสามารถแจ้งชื่อได้เลยนะและเดี๋ยวผมเนี่ยจะ add friend นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมีอะไรเรามาแบ่งกันพวกสัตว์เลี้ยงผมแจกอยู่แล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่รับรองขวานผมโหดกว่านี้แน่นอนและอย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม